ครับ วันนี้พามาหาใส่เบ็ดครับ ครับเบ็ดคัน 30 คันครับ เหยื่อเขียดครับ หมาย เป็นคลองครับ นี่ครับ โอเคครับไปนะครับเราไปดูตอนใส่ครับ หลังแรกครับ โอเคครับ ใส่มาได้ประมาณ10 คันนะครับเหลืออยู่ประมาณ20 คันครับโอเคครับ เหลือเบ็ดอยู่2 3 4 คันครับ เรามาลองใส่หมายที่เรามาดักกุ้งครับโอ้ทุกคนดูปลาซิววิ่งเต็มเลยไม่รู้ในกล้องเห็นไหม ครับเดี๋ยวดูตอนใส่ครับ โอเคครับ ใส่เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอดูตอนค่ำ จะเป็นไงจะหมานไหม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนค่ำครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตอนยามเบ็ดครับ หลังแรกครับ หลังแรกเขียดตายครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอย่างครับ โอเคครับคันต่อมาครับอู้ทุกคนคันนี้มีตัวครับ นี่ครับ มีตัวครับ อู้ เบ็ดขาดครับทุกคน หลังนี้ก็มีตัวครับ อู้ ปลาดุก เออ ปลานะ ปลากดครับ นี่ครับ ปลากด ต้องทำระมัดระวังครับ ปลากด อู้ ตัวงามครับ นี่ครับ หมานครับ ปลาของดีครับ ไปทางใครทางมันเด้อ โอ้ คันนี้เขียดยังไม่ตายครับ ไปครับ ดูคันต่อไปครับ พอดีมาน้องครับ ได้ให้น้องเป็นเหยื่อให้ครับ ครับ คนมาดูหลังนี้ครับ อุ้ย ทุกคน อันเบ็ดผมจมน้ำเลยครับ นี่ครับ อ้าว หมานหมานครับ ปลาดุกครับ นี่ครับ ไปครับ แล้วผมขอขึ้นโคกก่อนครับ นี่ครับ ต้องทำกับมันเบาๆครับ ปลามื้อนี้มันร้ายกาจครับ นี่ครับ ต้องใหญ่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวขอใส่เขียดไว้ครับ ว่าทำไมคันนี้มันไม่มีรอยตี ทุกคนดูเขียดผมเถอะ มันไปนอนอยู่บนไม้ จักปลาไหนจะกินเบ็ดผม นี่ครับ ขออนุญาตทำเบ็ดไว้ดีครับ ไปดูหลังต่อไปครับ คันต่อมาครับ โอ้ คันนี้เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูคันต่อไปครับ คันนี้อยู่เหมือนเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวคันไหนมีตัวผมจะถ่ายดูครับ นี่ครับ คันนี้มีตัวครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วผมขออนุญาตเอาปลาก่อน เดี๋ยวให้น้องถือ ไอ้ตะลีถือก่อน นี่ครับ นี่ครับทุกคน ใส่สวยครับ เออ หลังนี่รอยตีครับ แต่ว่าจักจะมีตัวอยู่ไหม ครับทุกคน เบ็ดหายครับ ตรงนี้ เหมือนต่อไปครับ โอ้ คน หลังนี้มีตัวครับ อู้ ว้าว นะครับ ทุกคน นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ คืนเลยครับ ครับ เต็มคอเลยครับ แล้วก็อย่าปลดก่อนครับ คันนี้อยู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ มีตัวครับ นี่ครับ คันนี้มีตัวครับ โอเคครับ อึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ ยามเบ็ดที่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมกับบ้านครับ ว่ายามตอนคืนได้กี่คันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ผลงานรวมครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ครับ สี่ ครับ นี่ครับ ยามรอบดึกครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวมารอดูตอนเช้าครับ จะได้สักตัวไหมครับ เช้าครับ พามากู้เบ็ดครับ ไปครับ เรามาดูครับ หลังแรกครับ เงียบครับ เหยื่อหมดครับ โอเคครับ ดูหลังต่อไปครับ เงียบครับ โอเคครับ เราดูกันต่อครับ หลังนี้ก็เงียบครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังไหนมีตัวได้ถ่ายดูครับ ธรรมดานะครับ สายแล้วครับ ถึงสายแล้วนะ คันนี้หมานครับ คันนี้ว่าได้ปลาดุกครับ นี่ครับ โอ้ ดู นี่ครับ โอ้ ปลาดุกอีกแก นี่ครับ โอ้ คันนี้หมานได้ปลาดุกครับ โอ้ คันนี้ก็เงียบครับ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดต่อครับ โอ้ รอยตีครับ ดูเขียด นี่ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดต่อครับ ก็โอเคครับ ยามมาเบ็ดจะหมดแล้วครับ ไปครับ ดูคันนี้ครับ คันนี้ก็ไม่มีรอยตีครับ เหมือนเดิมครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิมครับ โอเคครับ นี่ครับทุกคน คันนี้รอยตีแต่ว่าหลุดไปแล้วครับ เจ็บเลย โอเคครับ คนคันนี้มีแต้มครับ นี่ครับ ช่อนครับ ไปครับ โอเคครับ ดูเบ็ดอีกคันนี้สะ จักแถลบมาอยู่อะไรบนนี้ ไปเป็นรอยนกกระยางวะครับ โอเคครับ หลังนี้ก็ไม่มีอะไรกินเลยครับ โอเคครับ เหลือเบ็ดสามสี่คันครับ เงียบครับ คันต่อไปครับ เบ็ด 30 คัน เก็บเสร็จแล้วครับ ก็ได้เป็น เมื่อคืนนี้ได้ห้านะครับ แล้วนี่ก็เช้านี้ก็ได้อีกสองตัวครับ นี่ครับ ช่อนกับปลาดุกครับ โอ้ หมานครับ รอบนี้ใส่ ทุกทีใส่ปลาไม่ค่อยกินเลยครับ รอบนี้ปลากินดีครับ อาจจะเป็นก็ฝนตกดาครับ โอเคครับ แล้วเราติดตามชมคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำอะไรครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับ ไปแล้วครับ